สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Toshiba Leading Innovation Tomahawk มีสต็อกส่งฟรีเปลี่ยนได้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV ในส่วนของการแกะกล่องนะครับ วันนี้ครับเป็นการแกะกล่อง Power Supply นะครับ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเต็มโต๊ะนะ เรามาว่ากันเลยครับ วันนี้เนี่ยเราได้มาเป็น Silverstone นะครับในรุ่น Strider Go Evolution Model Number ของมันคือ ST แปด ห้า F G นะครับ เป็นรุ่น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เขาบอกว่ามันสามารถ peak ได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ได้จะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูที่รีวิวแล้วกันนะครับ ของมันเยอะครับ เรามาว่ากันที่ bundle ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกครับเป็นนี่เลยครับ สาย เอ ซี หนึ่งเส้นครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ สามร้อยโวลต์ สิบสี่ แอมป์ครับ หนึ่งเส้นด้วยกัน ต่อมาครับเป็นในส่วนของ fan filter หรือว่า fan grille นั่นเองนะครับ เป็นขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ให้มาหนึ่งอัน ด้านหลังเนี่ยเป็นแม่เหล็กด้วย สี่ มุมนะครับ เอาไว้ติดกับ power supply นั่นเอง แล้วก็เป็นในส่วนของตีนตุ๊กแกครับ ให้มาจำนวน สี่ เส้นนะครับ cable tie แล้วก็มีสกรูสำหรับยึด power supply กับตัวเคส สุดท้ายครับก็เป็นในส่วนของคู่มือในการติดตั้งแล้วก็ค่าต่างๆของ power supply ตัวนี้นะครับ ต่อไปครับเรามาว่ากันในเรื่องของสายไฟที่ให้มานะครับ สายไฟเนี่ยเป็นแบบ modular ทั้งหมดเลย หรือที่เรียกกันภาษาไทยว่าสายแบบปลั๊กนั่นเองนะครับ ทุกเส้นสามารถถอดออกได้แล้วก็เสียบได้ เพื่อการจัดเคสที่สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนั่นเองนะครับ รวมถึงปลั๊กไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ pin แล้วก็ปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู ด้วยนะครับ ก็ถอดได้เหมือนกันนะครับผม สายแรกครับ เริ่มกันที่เจ้านี่เลย สายที่เป็นไฟเลี้ยงของพวก Serial เอ ที เอ นะครับ ให้มา สอง เส้นนะครับ ความยาวแต่ละเส้นเนี่ย หนึ่ง เมตรโดยประมาณ แต่ละเส้นครับให้มา สี่ หัวนะครับ สอง เส้นรวมกันเป็น แปด หัวครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของสาย Molex สี่ pin ครับนะครับ ให้มา สอง เส้นความยาวโดยประมาณก็ หนึ่ง เมตรเหมือนกัน แต่ละเส้นเนี่ยให้ Molex สี่ pin มา สาม หัวด้วยกัน แล้วก็เป็นมินิอีก หนึ่ง หัว ก็เป็นต่อเส้นเนี่ยสี่หัว ทั้งหมด สอง เส้นก็เป็น แปด หัว ต่อมาครับเป็นในส่วนของสายปลั๊กไฟเลี้ยงของพวกการ์ดจอนะครับ หรือว่าสาย พี ซี ไอ Express นั่นเองนะครับ ให้มา สี่ เส้นครับ เป็นหัวแบบหกบวกสอง pin นะครับ หรือว่าเป็น แปด pin นั่นเอง ให้มา สอง เส้น และอีก สอง เส้นก็เป็นในส่วนของ หก pin ทุกเส้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีโช้คกัน noise นะครับ หรือว่าโช้คกันกวนนั่นเอง ถัดมาครับเป็นในส่วนของสายไฟเลี้ยงให้กับ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ เป็นแบบ สี่บวกสี่ pin ครับจำนวน สอง เส้นด้วยกันนะครับ แต่ว่า ความยาวของสายทั้งสองเส้นนี้ไม่เท่ากันครับจะมีเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวนะครับก็เลือกใช้กันตามอัธยาศัยเลยสุดท้ายครับเป็นในส่วนของสายไฟเลี้ยง ยี่สิบบวกสี่ pin นะครับหรือว่าไฟเลี้ยงให้กับเมนบอร์ดนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยจงอางเลยครับตัวเริ่มนะครับ จะเห็นได้ว่าสายทุกเส้นที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็น modular แล้วก็ทุกเส้นเนี่ย มีการถักนะครับเป็นไนลอนถักนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะครับและทางด้านหัวสายทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีการใช้ ท่อหดหรือว่าท่อยางหดเนี่ยรัดกับ cable tie อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ได้ครับ หลังจากที่เราทำการดูสายทั้งหมดไปแล้วแล้วก็ bundle เนี่ยโต๊ะโล่งกันเลยทีเดียวนะครับยืมคุณนัสมานิดนึง นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว power supply เลยนะครับผม ขนาดของมันครับความกว้างครับอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรนะครับส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหกเซนติเมตร น้ำหนักก็เบาๆครับของ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ สามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลกรัม นะครับ ว่ากันที่เรื่องของการดีไซน์แล้วก็สีสันกันก่อนวัสดุที่ใช้นะครับเป็นเหล็กครับ นะครับ ผิวของเหล็กเนี่ยก็มีการไปขรุขระแล้วกันนะครับออกแนวดุดันนะมีการสลักโลโก้ Silverstone ไว้ด้วยพาดข้างอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับด้านที่อยู่ในตัวเคสนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ปลั๊กที่ทำการเสียบกับสาย modular นั่นเองนะครับอย่างแรกก็จะเป็นนี่เลยครับปลั๊กยี่สิบสี่ pin นะครับสำหรับเมนบอร์ดนั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหก pin ครับจำนวนสี่หัวตรงนี้เป็นในส่วนของ สายหรือว่าปลั๊กไฟเลี้ยงของ Serial เอ ที เอ แล้วก็ Molex สี่ pin นะครับสี่หัว ด้านล่างซ้ายครับเป็นในส่วนของแปด pin สองหัวด้วยกันนะครับสำหรับไฟเลี้ยง ซี พี ยู และสุดท้ายครับสีฟ้าๆจำนวนสี่หัวตรงนี้เป็นแปด pin สำหรับเลี้ยงการ์ดจอนั่นเองครับสังเกตได้ว่า label ด้านบนนะครับเขาจะบอกไว้หมดเลยว่าปลั๊กตัวไหนเนี่ยใช้เสียบอะไร ด้านหลังของตัว power นะครับหรือว่าด้านที่หันออกทางด้านนอกเคสนะครับ มีการเจาะรูเป็นหกเหลี่ยมนะครับเหมือนรังผึ้งทั้งหมดเลยนะครับไม่มีพัดลมนะครับแล้วก็ไม่มีสวิตช์ on off ด้วย มีเพียงแค่ ขาสำหรับเสียบปลั๊กสาย เอ ซี นั่นเองนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพัดลมระบายความร้อนนะครับ เป่าอัดลงไปที่ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะครับพัดลมเนี่ยเป็นสีดำมีขนาด สิบสามจุดเก้า เซนติเมตรหรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตรนั่นเองครับมี fan grille ด้วยนะครับตรงนี้ fan grille ที่ให้มาหรือว่า fan filter นะครับใช้งานอย่างนี้ครับ แหมเป็นแม่เหล็กนะครับผม ในส่วนของสายไฟเราก็ดูกันไปแล้วครับ bundle เราก็ว่ากันไปแล้ว วัสดุการออกแบบดีไซน์ต่างๆ เราก็เห็นกันไปหมดแล้วนะครับแต่ในส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของอัตราการจ่ายไฟที่มันสามารถจ่ายให้กับ Computer ของเราได้เนี่ยจะมีค่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ST แปดห้า F G ตัวเนี้ยอัตราการจ่ายไฟเป็นยังไง Label เนี่ยเป็นสีดำนะครับตัดกับสีทอง มีโลโก้ Silverstone ด้วยนะครับมีชื่อรุ่นครับ เอส เอส ที ก็คือ Silverstone ST แปดห้า F G นะครับตรงนี้เป็น Strider Go นะครับ Evolution แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ มีโลโก้ แปดสิบ พัท Go ด้วยนะครับ สิ่งที่เราอยากรู้อยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นในส่วนของ ดี ซี Output ครับ หรือว่า Output ของ Power ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไฟบวก สามจุดสาม โวลต์เนี่ยสามารถจ่ายได้ ยี่สิบสอง แอมป์ ไฟบวก ห้า โวลต์นะครับสามารถจ่ายได้ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมสำหรับตรงนี้ครับ ไฟบวก สิบสอง โวลต์เนี่ยมีแหล่งเดียวครับ ซอสเดียวเลย จ่ายได้ เจ็ดสิบ แอมป์เต็มๆ จัดไปที่ แปดร้อยสี่สิบ วัตต์เลย ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเราจะเสียบการ์ดจอหลายๆตัวเนี่ยไม่ต้องดูว่า เอ๊ะ ตัวนี้จะเอามาจากแหล่งไหนหรือว่าซอสไหนนะครับ แหล่งเดียวซอสเดียวครับ รู้เรื่อง ลบ สิบสอง โวลต์ครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ ที่ สามจุดหก วัตต์ ตัวนี้ไม่ใช้อะไรมากครับ ไฟบวก ห้า โวลต์ standby ครับ สามจุดห้า แอมป์นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า วัตต์ครับ เลี้ยงให้กับเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ราวๆ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ peak เต็มที่ก็ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ อย่างที่เขาว่ามา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาลากเนี่ยเอามาอัดเนี่ยอาจจะได้สักพันบวกๆนะครับ หรืออาจจะอยู่สักพันร้อย พันสองร้อย ก็ต้องรอดูครับ น่าสนใจไม่น้อยครับกับ ST แปดห้า F G ตัวนี้ครับ ด้วยความที่เป็นสายแบบ modular ถอดได้เก็บได้จัดได้แบบสวยงามนะครับเขาบอกว่า noise level ของ power supply ตัวเนี้ยเขาบอกว่าต่ำกว่า สิบเจ็ด เดซิเบลด้วยซ้ำไปนะครับแหล่งจ่ายไฟครับ สิบสอง โวลต์เฟสเดียวหรือว่าแหล่งเดียวซอสเดียวเนี่ยอัดมาเต็มๆที่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับจ่ายกันไปเยอะๆเลย คือเวลาช่วงที่มัน peak สุดๆเนี่ยหรือว่าการ์ดจอเราใช้ใช้พลังงานที่มันค่อนข้างสูงเนี่ยมันไม่ต้องไปวิ่งหาเฟสอื่นมาช่วยนะครับเฟสเดียวอัดเต็มๆนะครับมี แปดสิบ พัทโกด้วยแจ๋วไม่น้อยครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เขาเคลมมาว่า peak ได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์เลยแน่นอนนะครับเหมือนซื้อ แปดร้อยห้าสิบ แถมมาอีกร้อยหนึ่งวันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอขอบคุณทาง Neolution ครับ ที่ได้ส่ง Silverstone ST แปดห้า F G ตัวนี้มาให้กับเราสำหรับรีวิวก็อย่าลืมครับ ต้องติดตามที่หน้าเว็บครับผม จนกว่าจะพบกันใหม่เราจะมีเทปอะไรมาให้ได้รับชมกัน ติดตามครับ สวัสดีครับ